ค่ะนะคะก็ทางด้านของกสิทธิ์ ภิรมย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ยอมรับบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ไทยต้องทบทวนนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งหมด กับประเทศกัมพูชาแล้วนะคะวันนี้ก็จะหารือกับทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะวางมาตรการตอบโต้กัมพูชารวมถึงการปิดด่านบริเวณชายแดนก่อนที่จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะ ก็ยืนยันบอกว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็พยายามที่จะใช้ความอดกลั้นกับกัมพูชามาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยเป็นฝ่ายโจมตีกัมพูชาก่อนแต่ว่ากัมพูชาก็ไม่เคยดำเนินตามข้อตกลงแล้วก็มาโจมตีไทยก่อนทุกครั้ง และตอนนี้กัมพูชาก็ยังปฏิเสธการเจรจาในทุกระดับด้วยโดยเฉพาะในระดับพื้นที่ซึ่งรัฐบาลไทยไม่สามารถทนเห็นประชาชนต้องอพยพแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกระสุนปืนของกัมพูชาได้อีกต่อไปนะคะแต่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่ต้องมีการตัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะด้วยการที่จะเชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเนี่ยกับกัมพูชานะคะแต่ว่า นายกสิทธิ์นี่ก็ปฏิเสธกระแสข่าวนะคะที่มีข่าวบอกว่านางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่มาเสนอตัวเป็นคนกลางให้ทั้งสองฝ่ายก็คือกัมพูชากับไทยเนี่ยเจรจากันโดยบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ที่ประชุมรัฐสภาก็มีการหารือกันนะคะก็มีนายประสงค์นุรักษ์เป็นสวสรรหาหารือเรื่องปัญหาความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดนที่ต้องประสบปัญหาจากสถานการณ์สู้รบระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชานะคะซึ่งก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะยกเลิกสัญญาที่มีระหว่างไทยและกัมพูชาทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มการเจรจาใหม่นะคะรวมถึง MOU ปี 2543 ด้วยใช่ไหมพี่น้องยกเลิกไปนะคะ เนื่องจากกัมพูชาก็มีการละเมิดสัญญาและข้อตกลงมาโดยตลอดนะคะมีไว้ทำไมมีไว้แล้วก็ไม่ทำตามนะคะ